ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ สัคเค อันอยู่ในช่อฟ้า กามาพจรสวรรค์ กาเม อันอยู่ในกามภพ จังหวัดวง อันอยู่ในรูปภพ สิริสิขลัตตะเต อันอยู่ในห้วงมหรรณพ สิงขรเขตและขุนเขา จันทลิกเข อันเทพเจ้าอยู่ในอากาศ วิมาเน อันอยู่ในวิมานมาศรัตนมณเฑียรทอง ทีเป รัฏเฐ อันเทพเจ้าอยู่ในพิชัยราชสลบแก้วและเรือนหลวง สคาเม เทพเจ้าทั้งปวง ที่สิงสถิตอยู่ตามบ้านน้อยหรือเรือนใหญ่ ตรุวนาคหเน เทพเจ้าที่สิงสถิตอยู่บนต้นไม้พฤกษาสาร เคหะวัตถุมหิเขเต เทพเจ้าที่อยู่ตามบ้านเรือนและโรงนา ภุมมา เทพดาเจ้าที่อยู่ตามพื้นภูมิภาค จยันตุเทวา เทพยดาเจ้าทั้งหลายเอ๋ย บัดนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดา จงเสด็จลงมาสโมสรประชุมชั่วชระทรวิสเม เทพเจ้าที่อยู่ในห้วงเหวผา พึ่งน้ำและบนบกที่มีได้เสมอกัน ยักขะคันธัพพนาคาใส่แต่เท่านั้น อีกทั้งยักษาและคนธรรพ์และนาคราชผู้เป็นใหญ่ ติฏฐันตาสันติเกยัง เทพเจ้าที่มีความสุขทุกตำบล มุนิวารวจนัง อีกทั้งฤาษีมุนีนาคทุกแห่งหนที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิล้นด้วยตบะเดชะ สาธโวเม จงเกษมศานต์ตามลำดับ สุนันตุ จงเงี่ยโสตะ ตัทธะอันล้ำเลิศ ขอเชิญเถิดทุกๆพระองค์ บัดนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดา อินทร์พรหมยมราช เจ้าที่เจ้าฐาน เจ้าปู่เจ้าตา เจ้าบ้านเจ้าเมือง เจ้าแม่ธรณีผู้ปกปักรักษาคุ้มครองลูกเต้าเหล่าหลานในภูมิสถานแห่งนี้ ขอจงได้ลงมาเยี่ยมยอพอคอย มาจับเบื้องขวามาคู่เบื้องซ้าย ในการประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญให้แก่คณะท่านทั้งหลายในมื้อนี้ เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลและสมบูรณ์พูนผล เป็นมงคลสวัสดี จงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย เคราะห์เข็ญเอ็นฮ้ายโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง ก็อย่าได้มาแผ้วพาน ให้ปราศจากสิ่งเลวร้าย หากแม่นท่านทั้งหลาย มีความประสงค์จำนง มีความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกๆประการทุกท่านทุกคนก็ข้าเทอญ สี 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 มื้อนี้เป็นมื้อสัน วันนี้เป็นวันดี วันดีที่อมุตตโช ก โตกใบนี้แม่นโตกไม้จันขันหาใบนี้แม่นขันไม้แก้ว ขุนนางกู แต่งแล้วจึงได้แต่งผ้าหวน อยู่สอนร้อนใส่ลายมีทั้งฝ่ายคู่แขน มีทั้งแหวนใส่ก้อยปัดหน่อยสอยสังว่าน อาหารลายเหลือมากสัพพะปากทุกสิ่งทุกอันมีทั้งผู้พันและมากี ว่าวังหีเดาดามาลาหอมวงเทา เรากองแก้วใส่ผ้าหวน ส่วนกันม้วนมาเตาเขาต้มกล้วยใบสีมีทั้งไข่ไว้ดีเกียงกอด ทั้งยอดไทยทศพล จตุราชอาจองค์หลวงทั้งพวงบนบัวรมเจ้าฟ้าผู้แก่กล้ากลัวมูทั้งหลาย ให้หายความกังวลเดือดร้อนป่วยพยาธิขอนภายไป ทั้งภายในและภายนอกตั้งไว้ขอขีรีพระฤาษีสิทธิเดช จบเหตุความอาคมบรมบพิตรประสิทธิพระพร อันนี้ว่าใส่หัวแห่งผู้ขาว่าให้ขานี่เป็นขุนเอิญเหียเอาขวัญมาให้เต่า จงเข้ามาเทียมตนตัวควรหัวและควรแก้ม ควรปากแย้มควรเจรจาควรตาและควรนิ้วควรคิ้วและควรแขน ควรขาแพนละบาไล ละไม่นั้นควรหูควรดังดูดมกินควรเนาดินหัวใจควรในและควรนอกควรขอกและควรกลางควรกิ่วบางกลมกิ่ว ควรทองลอยหิวเฮานม ควรผมดามดูอาจคอยจักเสือ เจ้ามาฟ้ามาซอยเกินเฮียเอาควัน มาเยอะ
มาเด้อขวัญเอ้
วันเยอะ
ย
โอ้ ย ว่ามาเยอะควันเอ้ยควรเจ้ากูไปเล่นอยู่ในดง ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ควรเจ้าหูสดทรงอยู่ในพุ่มก็ให้มาสามือนี้วันนี้ควรเจ้าหูไปเล่นประเทศกัวทางไกล ก็ให้มาสาเยอะมือนี้วันนี้ควรเจ้าหูวิสัยสุดเขตก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่า มาเยอะ ควรเยอะ
มาเด้อขวัญเอ้
ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย เจ้าบ่มา เจ้าฟ้าเพิ่นสินำไปซอกหาเอาเจ้ามาแล้ว ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย เจ้าบ่มา พวงยอดแก้วเพิ่นสิเหนี่ยวขวัญเจ้าขึ้นมา ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย มาอยู่ในเนื้อ มาอยู่เหื่อในคิง มาอยู่เตียงอุ่นไว้ มาอยู่ใต้สถานทอง มาอยู่กองสืบสร้าง ตุ้มไพบ้านฝูงหมู่วงศา ทั้งทาสีทาสาข่อยขา ทั้งช้างม้าหมูวัวควาย ลานเลนหลอนปักขอนท้อนกันมา ของกินดีมีทุกอย่าง เครื่องครัวใส่ในผ้า มาลาหอมหงเอาเสริญขวัญเจ้าเข้าเสวย ให้สบายเบยบานลำยิ่งพร้อมทุกสิ่งสันดาน ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปเล่นดอนท้าวนกเขา ขวัญเจ้าไปเล่นดอนนางนกกระจอก ขวัญเจ้าไปเล่นหยอกดอนนกอินทรี ขวัญเจ้าไปเล่นในผีป่าช้า ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ มาฮอดแล้วจงอยู่สุขสวัสดี จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต
ในลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นผูกข้อไม้ข้อมือนะคะ เรียนเชิญคุณแม่ผู้สูงอายุนะคะ
องค์สี ฝ้ายเส้นนี้เป็นฝ้ายไม้มงคล ปูนมาตกแต่งบิดบิ้วแกงกงหลา ฟันออกมาเป็นหลอด ถอดออกมาเป็นปุย ถุยออกมาเป็นเส้น เส้นหนึ่งแหล่พันคำ เส้นหนึ่งดำใสซอง เป็นดังนกเปิดซองเหลือหลาย ฝ้ายของแพงล้ำเลิศ ฝ้ายแก้วเกิดเมืองสวรรค์ อินทร์ปันมาเป็นฝ้ายสามเส้น เส้นหนึ่งนั้นสีแหล่ดำนิล เส้นนี้เอาไว้พญาอินทร์ลงแท่นแก้วงามเลิศแล้วกว่าเพิ่นทั้งหลาย เส้นสองสีขาวงามบริสุทธิ์ เส้นนี้เอาให้เทพบุตรลงเอมายสาวสวรรค์ฟ้า เส้นสามสีเหลืองงามองอาจ เส้นฝ้ายฟาดสัพพัญญูฝูงสัตว์สีอ่อนย่อมาไหว้ ฝ้ายเส้นนี้เป็นฝ้ายไม้มงคล ปูนมาสังห่อประกอบแล้ว สิมาผูกแขน ครับ ครับ ครับ
ผูกเบื้องซ้ายขวัญมา ผูกเบื้องขวาขวัญอยู่
นะ ฝ่ายสินีเป็นฝ่ายพญาพรหมพระบรมมหาราช เพื่อขอกราบก่อนลงมา มีคาถาอุปคุตอยู่นำครบถ้วน พระอินทร์ล้วนส่งด่วนมาหา ส่งลงมาว่าให้ลูกว่าสมควรผูกไว้ให้เป็นใหญ่ในโลกา ผูกเข้ามาผูกแขนคอ ผูกเอานอคุณเฮือน ให้ท่านใสปานเดือน อย่ามีเมฆ ให้เป็นเอกในเมืองคน อย่ายากจนทุกข์ยาก งามทันตาคือคนขาน ผิวพรรณงามผุดผ่อง ผิวเนื้อผ่องเหลือหลาย มีของขายเต็มบ้าน ของอยู่ห้างเมืองนอง มีนาหนองและนาห้วย มีคนช่วยการงาน ให้ท่านมีอายุนาน เป็นนางวิสาขาสูงเลิศ ให้ประเสริฐดังนางผุสดี ให้มีขันติดังศรีปราชญ์ ให้ฉลาดดังศรีธนญชัย นึกอันใดก็ขอให้ได้สมดังคำมักคำปรารถนาเด้อท่านเด้อ
ในระหว่างนี้นะคะ ก็จะเป็นผูกข้อไม้ข้อมือนะคะ สร้างขวัญกำลังใจนะคะ ซึ่งเป็นประเพณี